สวัสดีครับวันนี้พบกับ Nursery Game Can เหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมฮอนนะครับผม อันนี้ก็เป็นโหมด Blitz นะครับผม ที่เพิ่งเข้ามานะฮะ ใน patch ใหม่นะแต่ว่าก็เคยมีมาแล้วนะครับแต่ว่าเหมือน
Ban a hero.
พูดง่ายๆก็เหมือนรีเมคอะไรประมาณนี้นะ เหมือน rerun อีกรอบนึงนะ โอเค อันนี้ก็เราก็ให้ กับการแบนนะครับผมจะแบนโคนอนนะไม่เกรียนสัตว์เลย ผมมีในโตนะครับขอเล่นหน่อย ผมว่าเนี่ยโหมดบิดไอสัตว์กูบอกว่ากูจะเล่นในโตเย็ดแม่ม อ๋อครับแล้วแต่เขา ผมไม่ขัด ศรัทธา ผม สเกลโหมดนี้นี่แม่งสุดติ่งจริงกับเบลฮะ
Emerald, choose wisely.
เอาเลือกเอา
Scout.
นั่งนี้ดีวะ
Ravenor.
นี่ว่าแบบคาทริกทอเบก
Monkey King.
ทอแบ็ก
Flint Beastwood.
ทอแบ็กตะเกา เอาเป็นนี่กันนะ ก่อนเดี๋ยวเราก็จะมาเข้ามาดูในเกมกันเลยนะครับ โอเคครับเราก็เข้ามาก่อนในเกมนะฮะ ก็มาอยู่กันในเกม เราก็จะออก ต้องออกไปอะไรค่ะ หมุนนี้มาอยู่ที่การสับไวฮะ แล้วก็ตีแรงหลัก ปล่อยมาเห่าห้อง นี่ฮะ ผมก็งูฮะ ขายแตกวงเราจะสังหารนะฮะ นี่ฮะ แอมโลวอร์เดนนะ เอาปะล่ะเอาไหมล่ะ
Bloodlust.
เอาไหมเฮีย เมื่อกี้ทุกคนจะฟังผิดนะผมบอกว่าเอากูทำไม ไอ้ดิเฮีย เป็นแมนเป็นงานนะครับผม มาตี้ปี้ทุกงานมาตี้มาตี้ น้องปาร์ตี้น้องปาร์ตี้ เรียบร้อยโรงเรียนจีน โรงเรียนจีนสวยครับ
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเขาดูครับ
เด็กๆไปน้อง
จะสังหาร เฮ้ย เฮ้ยกระโดดหาพ่อมึงไงเหี้ยนั่นเฮ้ย ก็เลย ผมจะออกว่า
Double tap.
จะออกเป็นคอนสแตนต์ มาแล้ว มันต้องวินวอลเป็นหลัก เฮ้ย เอ้ากดผิดนะ มาครับมาแล้วโอ้โหเหี้ยนักสับ นักสับเดือด นักสับเดือดนักสับเดือด
I drop you like I drop the base.
มันเห็นผมนะ รู้เลยมันเห็นผม อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะมึงจะวิ่งไปไหนวิ่งหาพ่อมึงเหรอฮะ อีบ้า
Hot streak.
เอาล่ะเอาล่ะพูดเหมือนเล่นพูดเหมือนเล่น
What a pin. Double tap.
พูดเหมือนจะเอาอ่ะพูดเหมือนจะงอที่แบบ
Keep it up for more coin.
มาก
Oh, double tap.
ฟินเลยเฮีย
Super awesome drop you like I two give nothing back.
กูเพิ่งตีอะ วิ่งเดี๋ยว โอ้โหไม่มีปีก ผมนี่ถอยไปตั้งหลักเลยครับ
Yo, your building is getting hit by shit.
จุดเกียนนะฮะ นี่อะ นี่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  ครับ ตีแค่3ทีอ่ะ ก็ กลับ
Double tap.
พระอินทร์ได้เลย เฮเลมอนแมทนี้ ไม่เคยเห็นคนใช้นะแต่ผมว่าตีมันโกงมากๆเลย ก็โดนมันฆ่าอีควายเย้ยเฮียไอหลายชนเผ่านี่นี่นี่ดูพี่นี่น้อง เดินมาติดกันหมดเฮีย อะไรล่ะ อยากโดนสับเหรอ
Hot streak.
อยากโดนสับเหรอ
This deserves its own anthem.
What a pin. Double tap.
ดื้อเราอะซนนะเนี่ยซนนะ น้องปาตีมะน้องปาตีบ น้องปาทีบไอ้เหี้ยแม่งถึกอย่างวะ มาแล้วครับตายแล้วครับต่อไปต้องออกบิงนะบิงนี่แจ๊ะ มันสุดแหลมอ่ะยิง มันตีปุ๊บ ปึ้งแล้วบิงเข้ามา จับแมวโอเคครับ
Illusion.
คลิปนี้อาจจะไวนะเป็นโหมดปิด ปิดแบบ8 บิต แบบว่าพิกเซล แล้วงานหาพวก
They got your
นี่ครับ
Is it too hot for you?
girls.
Double tap.
5 ปี
ว้า
สารแหน่ 5 ปี
นี่ขจัดไปสาหรือเปล่า
เด็กๆไปน้อง
Don't hate the player, hate the game.
ผมนี่กดคอนแล้วเนี่ยข้างทีม
Yo, your building is getting hit by shit.
เฮ้ย ไอ้ยา
Is not my end.
ไอ้เหี้ย มาแล้วมาครับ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 หาเหยื่อครับมาครับ ต้องหวานว่ะจริงๆต้องหวาน ไอ้เหี้ย ถุงสี มาครับ มาครับ มาไอสัตว์ ไม่ใช่ถุงยาง ไม่ ไอสัตว์เอ้ย
They got
แป๊บนึง
I like kill. Don't stop now.
เก็บนี่
Someone likes to get
They got your girls.
spanked.
ไปกันต่อ
Don't stop Annihilation.
เดี๋ยวน้องนี่ถือว่าได้นะ ได้อยู่ โอ้โหแม่งไกลเกินระยะ ไปแล้วเว้ย เอา
Double D's.
สองทีเท่านั้นแหละหนุ่ม สองทีก็เหลือแล้ว
The juice is à
นี่ ไงเห็นฤทธิ์ยังอ่ะ
toi.
เห็นฤทธิ์ของสเกายัง สเกาเราเขย่าโลก
Invisibility.
เก็บเพื่ออะไรอะไม่รู้เหมือนกัน
Don't stop now. Someone likes to get spanked.
ฮะ มีบิงอยู่นะฮะโบโตคี
Keep it up for more coin.
Don't stop now.
หนาว เดี๋ยวมึงหนาวเดี๋ยว มึง
Someone likes to get
หนาวไอ้
What's my name?
spanked.
เหี้ยไอ้เหี้ยเงี้ยนะ เดี๋ยวมึงสั่นไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงสั่น
They got your girls.
อันนึงต้องออก เจาะเกาะจอเกาะนะฮะออกจอเกาะ เดี๋ยวมึงสั่นเดี๋ยวมึงเป็นโรคไข่สั่นไข่สั่น
Say my name. Double D's.
โรคไข่สั่นบอกแล้ว เอาตีป้อมตีป้อม
Don't stop now.
มาทรีมาทรีไปแล้ว
Oh yeah. Double tap.
เฮ้ย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคน หรือขี้กันวะ
Someone likes to get spanked.
โมโม
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
อ้าวอ้าวสามโอ้โหไอ้จีพี่อ่ะ โอ้โหนี่มันเราเริ่มปากแล้วครับผม มาตะบะแตกแล้ว
More money, more problems.
ตะบะแตกแล้วเฮ้ยเหี้ยแล้วโอ้ตะบะแตกแล้ว โอ้ ทีมผมนี่เดอะซา
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ตบกูยังเหี้ย โบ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 
Double damage.
เดี๋ยวใครมันวอนตีน อ้าว วอนเหรอ
One bad mother. What you gonna do about it?
Oh, yeah! Someone likes to get spanked.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เฮ้ย ถอยออกหาก่อน เลือดไม่ลดเลยเหี้ยเลือดไม่ลดเลย
Retribution.
Oh, yeah!
นี่อ่ะใบแม่ง
Double tap!
ตายเหี้ย
Someone likes to get spanked.
แม่งเป็นอมตะวะเหี้ย
Super.
ผมยังไม่ออกในขั้นสอง เมทผมฮะ ต้องไอ้เหี้ย มันต้องแบบว่าไฮเทคนิดนึง
Yo, your building is getting hit by shit.
เทค ไม่ไกล
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ ไอสัตว์เอ้ย นี่อ่ะ นี่นี่
None tread here and live.
นี่ไอสัตว์ทะลึ่งบ้องหาย
What you gonna do about it?
หาย หาย หายหาย
Double D's.
หายหายไหมหายหายไหม หายไหมล่ะ
Take two, give nothing back.
หายไหมล่ะหายไหมอ่ะ ไอ้บิงมามึงเจอไอ้สัตว์จะเอาเจ็บ มึงทำเดียว มึงจกแน่ๆ
My hate is eternal.
มึงจุกแน่ โอ๊ยโอ๊ย
Yours is nigh.
อย่านะอย่านะบายปั๊บ ทีเดียวครับหลับแบบ สนิทเลย
Someone likes to get
They got your
แบบคลิป
spanked.
girls. The juice is loose.
Keep it up for more coins.
What you gonna do about it?
ใบ แม่งเลยเหี้ยใบมึงเหี้ยอะไรกู
Super awesome
What's my name?
ไอ้สัตว์ทะลึ่งบ้องนะ
skill! Take two, give nothing back.
Double D.
นึกว่าพวกกันนะ
A Legion barracks has been destroyed.
นึกว่า ตลกนะ
Hate the game.
นึกว่าพวกมันนะเล่นตลกไอ้สัตว์ ชิบหายเล่นผิดรุ่น มาแล้วครับ จอเกาะ เอ้ยไม่ใช่จอเกาะกระจาย เดี๋ยวมึงหนาวทำเดียวเดี๋ยวมึงสั่นเดี๋ยวมึงสั่น เพื่อนกูนี่เพื่อนกูไอ้สัตว์หนีไวกว่า ฆ่าอยู่ไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงทำไมอ่ะมึง
ระวัง
ทำไมอ่ะ
Say my name. Legion barracks has been destroyed.
ทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะ มึง ทำไม
They got your girls.
มึงคิดว่ามึงใหญ่อ่ะ
More money, no problems.
สองสัตว์ตายเลยเหี้ย
Your building is getting hit by shit.
เฮ้ย แตกเลยชิเอ้ยเออบอกผิดนี่หว่า มันต้องออกอันนี้สองอัน ไอ้เหี้ยกูรั่วเลยสัตว์
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
สองอัน
เด็กๆไป น้อง
They got your girls.
เข้า อัพเข้า เข้า
แม่มันจะหอมฉุยฮะ
นี่บ้าหรือเปล่า พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
เดี๋ยวมึงหนาวไอ้สัส
แบบเนี้ยอย่างนี้มันต้องขยี้
กูจะแทงให้
A
ให้หนัก
มิดเลย
Legion barracks has been
ขยี้ ขยี้
Don't hate the player,
destroyed.
จะบอก
Hate the game.
ฝั่งขยี้
A Legion barracks has been destroyed.
ต้องจบแล้วล่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
จบแล้วล่ะจบแล้วล่ะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โป๊กด้วย โป๊ก
Gets the double.
เลี้ยวหนาว
Payback's a bitch.
I own this block.
ก
Hellborn wins.
็ จบกันแล้วนะฮะ กับคลิปฮอนนะฮะผมโหมดปิดนะผมก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์ฝาก subscribe ด้วยนะ กับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ